มาค่ะ สวัสดีค่ะพบกับเม้งแดง ชาแนล นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตำส้มบักหุ่งกินค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้พี่สาวสิเป็นคนลงมือตำส้มมะละกอนะคะ
ขนมใส่กระป๋องให้มันก่อน
มาจ้า
หาขนมใส่กระป๋องให้มันก่อน
ตำพริกค่ะ
ตั้งมาอย่างตั้งมะละกอ
ใส่ผงเอลซ่าลงไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ
อ่าไปเลยครับ
ใส่มะนาวนะคะ ของเฮา
โอ้ย
ของข่อย
กินได้
กินได้ ใส่มะนาว น้ำตาลค่ะ บ้านนี้กินหวานนะคะ กินเปรี้ยวหวานค่ะ
ลูกสาวกินเค็ม
แม่ ลูกสาวกินเค็มแต่แม่กินหวานค่ะ แล้วก็ปลาร้านัวๆนะคะ
ว่าบ่ได้
ปลาร้านี่นัวแห้งค่ะพี่น้องคะซื้อมาจาก
ก็สินวดเนาะ
ตลาดค่ะ กินนี่ไม่ต้องถามถึงค่ะ ใส่ตอนน้ำเนยเด้อเอื่อย
เปิดบ้านได้ยังเปิดได้บ้านกินรอดบาเดือนบ่ น้ำลายแตกปากเลยล่ะครับ
บาดกิน
เห็นว่า
อืม บาดพี่น้องเบิ่ง ตอนตอนเลยจ้ะโอ้ย ตอนตอนจ้ะตอนตอนเบ้ยตอนปลาแดกจ้ะพี่น้องจ้ะ ยังพันได้ตำกะคือน้ำลายไว้ทาแล้วเว้ย
น้ำลายแตกปาก
จวกๆเลยอู้ตอนสุดยอด แหมกิน บ้านแตกค่ะ อืม ตอนปลาแดก
ปกติมันได้กินแล้วนะ
หืม
แซ่บแล้วแซ่บแล้วจะกินละ
จะกินปลาแดก กินปลาแดกแบบอื้อหือ น้ำลายแตกชัวร์ๆเลย
เอาลงขึ้นล่างเลย ขึ้นลาแล้วนี่
เบิ่ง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 
ขึ้นเลย
เบิ่งแล้วเก็บออกเออขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นลาไหนวะ
เบิ่งเบิ่งแล้วเก็บออกนะเจ้า โอ้ยกลิ่น หอมมากเอาหยังลูกชาย ซื้อเลยลูกความเผาอยู่ทั้งเฮือนลูก อร่อยไหมคะขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะพี่น้องคะเพราะว่าตำกินเอง
นะครับ ขึ้นลาด้วยหากินเลย
อืมแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ แบบผักพูนถาดเลยค่ะพี่น้องคะมีแคบหมูเนาะค่ะนี่แคบหมูอันนี้ กกหยังใบขิงเนาะ
ไปขิง
ชะอม หรือผักคะเป้าพี่น้องจ๊ะ มากินน้ำกันค่ะแสบๆจ้ะพี่น้องคะจวดๆค่ะ คนซิม
เมื่อตินหัวป่าโอ้เรียกหัวป่า
แซ่บปะ
เป็นไง
นัวๆน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะบ่าวเหม่งกะเพิ่งเลิกงานพักเที่ยงนะคะมากินข้าวค่ะ
ว่าหลุมเลยทำ
แซ่บๆน้ำกันค่ะ
มาจ้ะเอาลงมาแล้ว
มือสาง
ฮ่า
มีขี้ปูนเนาะค่ะอย่าว่ากันเด้อค่ะเพราะว่าตำเองกินเองภายในครอบครัวค่ะ
ฮ่า
ก็จะประมาณนี้แหละค่ะคนทำงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะเรียบร้อยดีล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หมดเลยค่ะบัดนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามล่ะค่ะไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งเลยเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ พูน เด็กหน่อยเก็บตกล่าสุดค่ะ